ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ครับวันนี้ก็มา เก็บงานครับมาเก็บขอบกระเบื้อง ที่ทำค้างไว้เมื่อวันเสาร์ ห้องน้ำก็ยาแนวเรียบร้อยแล้วครับห้องส้วม เหลือแต่ทำความสะอาดนิดหน่อย พรุ่งนี้ก็คงหยุดอีกเหมือนเดิมครับหยุดไปทำข้าวก่อน พอดีจ้างคนงานมาเกี่ยวข้าวครับเกี่ยวเสร็จแล้วครับก็เกี่ยวเสร็จเมื่อวาน วันนี้ก็ตากแดดไว้หนึ่งวันพรุ่งนี้มัด ถ้าจะเป็นมัดตอนกลางคืนครับ ลุงโด่งกะจะมามัดตอนกลางคืนมัดแล้วก็ขนเข้าไป คงไม่เยอะเท่าไหร่ครับประมาณห้าหกร้อยมัดก็คงจะต้องตีเอาครับ ใช้คนตีเอา ตอกหมดตอกสองสามพันมัดผมก็เคยตีอยู่ครับนาไร่ตรงนั้น เพราะมันร่วงง่ายครับมันเป็นข้าวกขหก ไปครับงั้น ห้องส้วมก็เสร็จเรียบร้อยครับยาแนวเรียบร้อยแล้ว ครับเหลือแต่ทำความสะอาดนิดหน่อย ต่อไปก็เป็นงานสี เหลือ ที่อาบน้ำก็ รอวางท่ออย่างเดียวครับแล้วก็ติด ฝา มืดครับวันนี้มางานสายหน่อย มาถึงหน้างานก็เก้าโมง เก็บเครื่องไม้เครื่องมือกลับบ้านนะครับ เก็บเอากับข้าวที่แม่น้องซื้อมา แม่น้องก็เข้าตลาดครับ จะกลับก่อนวันนี้จะกลับก่อน แม่น้องเข้าตลาดบายพาสที่สกล มืดครับวันนี้ เก็บงานเร่งเก็บงาน กระเบื้องหน้าบ้านก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่เพิ่งเสร็จไปมันหมาด ยังไม่ได้ยาแนวเลยครับ ตรงนี้ เพิ่งเสร็จไม่กี่นาทีนี่เองครับเสร็จแล้วก็มาทำคลิป ตอนทำงานจะไม่ค่อยทำคลิปครับถ้าไม่มีคนถ่ายให้ก็ไม่ค่อยทำ เพราะมันจะเสียเวลา นี่ครับ ปูเต็มหมดแล้วครับ ก็จะติดเสาเอาหินเขาเรียกหินภูเขาหรือหินอะไรครับจะมาแต่งเสาเราจะเอากระดาษทรายขัดพวกดินพวกนี้ออกก่อนนะครับ แล้วค่อยติด หินพวกหินภูเขาพวกนี้ครับ นี่ ต่อไปก็จะเป็นงานสีแล้วครับสีก็จะงานสีก็จะเข้า ถ้ายังไงก็ผมก็จะเอาเพื่อนมาช่วยครับงานสีเพราะว่ามันเยอะ ถ้าทำแค่สามคนไม่ไหวก็ไม่ทันแน่ เพื่อนก็รออยู่ เราบอกว่าให้ปูกระเบื้องเสร็จก่อนเก็บงานกระเบื้องก่อนก็โอเคครับวันนี้ก็ ถือว่า ทะลุเป้าที่ตั้งไว้อยู่ครับ ทำสีทำอะไรก็ เสร็จแล้วก็เหลือแต่ทำความสะอาดตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเอาดินลงอีกประมาณรถสองรถ ตรงนี้ เพราะว่ามันยังต่ำอีก ทำข้าวเสร็จ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยก็จะมาทำบันไดครับปูบันได ปูกระเบื้องบันไดพวกนี้ นี่ ตรงขอบตรงนี้จะเอาปูนฉาบอยู่นะครับ พอดีไม่ได้ซื้อปูนฉาบมา ก็เลยไม่ได้ทำ เราจะฉาบปิดเลยครับตรงนี้ เสร็จแล้ว โอเคแล้วครับ มาดูภาพโดยรวม นี่ ฝีมือช่างเท่ ครับ ข้าวตรงนี้เขาก็เกี่ยวเสร็จหมดแล้วครับ เหลือแต่ที่บ้านผม อืม เดินลงมาหน้าบ้านก็จะมี นี่ครับ ถนน มีแต่เศษกระดาษ เศษถุงพลาสติกครับ มากับพวกอุปกรณ์ที่เราทำ ทำเสร็จก็ต้องเก็บกวาดทีเดียวครับ ก็ทยอย เก็บไปเรื่อยๆครับ ถ้าไม่เก็บมันจะเยอะกว่านี้ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นบ้านของ อาผมเองครับ บ้านของอาแดง ครับมาดูครับ นี่ เหลืองานสีครับทีนี้ก็ ครับ ผมว่าตรงนี้ผมคิดว่าถ้าทำร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งน่าจะขายดีครับ เพราะตอนเช้าๆมีรถเยอะมาก รถมอเตอร์ไซค์เขาเข้าไปทำงานในตัวเมืองครับ แล้วก็มีนักเรียนด้วย ผมว่าน่าจะขายดีข้าวเหนียวหมูปิ้ง สำหรับใจผมชอบนะครับ ชอบข้าวเหนียวหมูปิ้ง มันเป็นอาหารที่สะดวกสบายแล้วก็ไวด้วย หมูปิ้งสิบบาทข้าวเหนียวสิบบาทก็ซื้อยัดใส่ถุงหิ้วแล้วก็ไป กินอยู่ที่หน้างานหรือว่าที่หน้าโรงเรียน ก็โอเคเลยครับ ถ้า เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก็ต้อง สำหรับคนที่ ว่างงานตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าจะเป็นตอนเช้าตอนเย็น มีอาหารถุงพวกนี้ครับ เหมือนพี่เดย์ทำอะ น่าจะ work ผมเห็นพี่เดย์ขายกับข้าว โอ้โห ปกติผมก็ ชอบค้าขายอยู่แล้วครับ ผมเคยไปขายขนมอยู่ที่โต อยู่ที่ กรุงเทพเหมือนกัน ผมขายขนมโตเกียวครับ สนุก ช่วงนั้นนะ ช่วงวัยรุ่นนะ สนุกเข้า ขายขนม ที่แรกไปก็อายๆอยู่ เริ่มขายได้แล้วก็ถือว่า สนุกเลยครับ ครับกลับบ้านกัน เดี๋ยว ไปพักผ่อนแล้วก็ทำนาต่อครับ พรุ่งนี้หยุดเหมือนเดิมครับ วันนี้เร่งมาเก็บงาน วันพรุ่งนี้ก็หยุดทำข้าวก่อนสักสองสามวัน เดี๋ยวมาก็ปูบันไดแล้วก็ทำสีต่อเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครคอมเมนต์มาไม่ดีเท่าไหร่ก็ขออนุญาตนำออกนะครับ ผมจะไม่ เรื่องมาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ